การกินเหล้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ตัวอย่างก็มีให้เห็น
ครับพ่อ
ไม่มีข้าวสารนั่งจนจอจนจอขอทานช่างน่าสงสารเอ้ยเวทนาเออเออเออ
จอนซื้อเหล้าให้พ่อ30 บาทเลยลูก
ครับพ่อ
พ่อเอ๊ะ ดีแต่สอนลูกทุกวี่ทุกวัน ทำไมต้องใช้ลูกไปซื้อเหล้าอ่ะ
โถกินเหล้ามันเป็นยาเจริญอาหาร
ว่าอยากขอมาลำบอกว่าอยากขอมาลำไม่รู้มาลำมาลำแบบไหนฉันเองยังไม่เข้าใจฉันเองยังไม่เข้าใจเขาลำแบบไหน
ซื้อเหล้าหน่อยครับ
เท่าไหร่คะ
30ครับ
จอนเอาน้ำให้พ่อกินหน่อย
ครับ
จอนนะซื้อเหล้าให้พ่อ30 บาทนะ
ครับ ซื้อเหล้าหน่อยครับ
เท่าไหร่คะ
30 บาท
ได้ค่ะ
เออจ้อนเดี๋ยวซื้อเหล้าให้พ่อหน่อยนะ
ครับพ่อ ครับซื้อเหล้านะครับ
เท่าไหร่
20 บาทครับ นะคะเอาเหล้า5 บาท ขออีกถุงนึงครับ5 บาทครับ